วันที่ไทยและกัมพูชาจะยื่นพิกัดแผนที่บริเวณใกล้เคียงตัวปราสาทพระวิหารให้กับศาลโลกค่ะ ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือศาลโลกจะส่งความเห็นของคู่ความให้แต่ละฝ่ายพิจารณา โดยทั้งสองฝ่ายจะต้องส่งข้อคิดเห็นให้กับฝ่ายให้ศาลในวันที่ 3 พฤษภาคม ก่อนที่จะรอคำพิพากษาในขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังมีข้อสรุปเกี่ยวกับการเสนอพิกัดบริเวณแผนที่ใกล้เคียงตัวปราสาทพระวิหารและคณะรัฐมนตรีได้รับทราบตามข้อเสนอของกระทรวงการต่างประเทศแล้วเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา วันนี้ทั้งไทยและกัมพูชาจะต้องยื่นพิกัดแผนที่ดังกล่าวต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ ก่อนหน้านี้นายณัฐวุฒิโพธิสาโรรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศในฐานะหัวหน้าคณะเผยแพร่ข้อมูลข้อเท็จจริงด้านกฎหมายคดีปราสาทพระวิหารเปิดเผยว่าการเสนอพิกัดแผนที่บริเวณใกล้เคียงตัวปราสาทพระวิหารครั้งนี้จะส่งเอกสารทางช่องทางทางการทูต โดยนายวีรชัยพลาสายเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ในฐานะตัวแทนประเทศไทยในการต่อสู้คดีปราสาทพระวิหารจะเป็นผู้ส่งเอกสารให้กับนายทะเบียนของศาลโลกก่อนที่นายทะเบียนศาลโลกจะแจ้งฝ่ายไทยและกัมพูชาให้ทราบว่าแต่ละฝ่ายได้ยื่นคำตอบเรียบร้อยแล้ว และจะส่งสำเนาคำตอบของคู่ความให้อีกฝ่าย โดยทีมทนายของไทยจะร่วมกันพิจารณาในเบื้องต้นและขอความคิดเห็นจากคณะทำงานในการดำเนินคดีก่อนที่จะส่งข้อคิดเห็นตอบกลับให้กับศาลโลกภายในวันที่ 3 พฤษภาคมอีกครั้ง หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการรอคำตัดสินของศาลโลก หากว่าศาลโลกไม่มีคำขอเอกสารใดๆเพิ่มเติมอีก โดยปกติศาลโลกจะแจ้งวันนัดคำพิพากษาก่อนวันตัดสินเป็นเวลา 3 สัปดาห์ สำหรับรายละเอียดของพิกัดแผนที่นั้นกระทรวงการต่างประเทศระบุชัดเจนนะคะว่าจะไม่มีการเผยแพร่สู่สาธารณชนเพราะอาจจะมีผลต่อการต่อสู้คดีโดยมีรายงานจากแหล่งข่าวระดับสูงของกองทัพระบุถึงพิกัดแผนที่ว่าไทยจะยื่นแผนที่เก่าตามแผนที่แนวพิกัดภูมิศาสตร์ที่คณะรัฐมนตรีปี 2505 ได้มีมติกำหนดแนวขอบเขตปราสาทพระวิหารไว้ซึ่งเป็นแผนที่ที่ไทยยืนยันโดยยึดเอาแนวรั้วที่ทำขึ้นมาซึ่งไทยไม่เคยเปลี่ยนแนวพิกัดที่ได้ทำไว้มาตลอด 50 ปีค่ะ